สวัสดี Yes I'm Back ผมเบน ชลาทิศครับ
อยากรู้ว่าจะมีใครไหม
เอ่อจุดเริ่มต้นการเข้าสู่วงการเพลงก็เริ่มจากทำงานเพลงกับเพื่อนๆในชื่อกลุ่ม Monotone Group นะครับแล้วก็แล้วก็เลยได้รับการทาบทามจากคุณบอยโกสิยพงษ์ให้ให้เข้ามาร่วมงานกันก็เป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่เริ่มงานการร้องเพลงแบบเต็มตัว
ดูไม่มีอะไรมาขวางจะต้องทำอย่างไร
ครับก็เอ่อพอหลังจากได้ไอ้เพลง Celebration ของ Monotone Group มันขึ้นอันดับหนึ่งก็ก็เพลงก็เข้าถึงหูพี่บอยนะครับก็เลยสนใจแล้วก็เลยชวนเบนเข้ามาร่วมงานด้วยก็ก็ก็ตอนนั้นก็เป็นช่วงท้ายๆของ Bakery Music แล้วครับ
อยากระบายให้เธอรู้บ้าง
ก็ความประทับใจในในในวงการเพลงในช่วงนั้นจริงๆแล้วมันก็เหมือนเหมือนความฝันของเรานะมันมันก็มาจากจากเด็กที่มีความฝันมีความรักในการร้องเพลงแล้วก็วันหนึ่งได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักก็ก็ทุกอย่างมันก็เหมือนเหมือนเหมือนความฝันเป็นจริง
เพราะเพราะเธอสูงเกินจะไฟและเธอคงไม่สนใจในคนอ้วนอ้วนที่ก็เฝ้ามองอยู่ถึงแม้ไม่มีความหวังก็ได้แค่มองดูเพราะหมูทำได้เท่านั้น